Hello สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมครับ majoiji Channel วันนี้อยู่กับนี่เลยครับ สอนสร้างครับคลิปสอนสร้างอีกแล้ว วันนี้ผมจะมาสอนสร้าง เครื่องยิงธนูไฟ นะครับ ใครที่รู้แล้วก็อย่าว่านะครับ ส่วนใครที่ไม่รู้ก็มาดูได้นะครับ นี่ อันนี้บอกเลยว่าทำง่ายมาก ขอดูแป๊บ ครับทำง่ายครับ ก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชม เตรียมบล็อกอะไรก็ได้หนึ่งบล็อก ขอเป็นบล็อกวิสโตนวิก ผมไม่รู้ชอบ แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้ครับ ใช้เป็น dispenser นะครับ เพื่อการยิง เขาวางแบบนี้นะครับ เดี๋ยว ครับคุณจะได้ไหนไปด้านหน้าครับ ช่างผมว่าได้นี้ไปด้านหน้าก็ต่อมาอีกหนึ่งบล็อก อันนี้เป็นการ ครับ ต่อไปครับ ครับ ทำแบบนี้เลยครับ ผมลืม บางครั้งก็ลืมได้ครับ อะไรวะ ครับ ขออนุญาตครับ ทำผิด แปะ ครับ พอดีมัน ไม่เป็นไรกับตรงนี้ครับ โอเค ขอแป๊บ นะครับ ขอเวลาเตรียมอุปกรณ์สักครู่ครับ โอเคครับ กลับมานะครับ คือต่อไปครับอุปกรณ์ที่ต้องใช้ครับ สามอย่างครับ Lever Lava Bucket Arrow แค่นี้ครับ ถ้าให้มันเป็นธนูไฟก็ใช้ลาวา ถ้าไม่อยากให้เป็นก็ไม่ต้องใช้นะครับ สับลงก่อนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้อย่างนึงครับ ผมลืมมาคือ redstone นะครับ วางไว้ เพื่อให้ไฟมันดับนะครับ การปิดวงจรครับ แล้วดูนี่ครับ ดีครับ มันจะเป็นการติด คือวงจรมันจะยิงรัวนะครับ ขอใส่ลูกธนูแป๊บ จุบ ครับ มันจะเป็น แบบนี้ครับ ครับ แต่ถ้าคุณครับ อยากให้เพื่อนเรายิ่งตายมากขึ้นครับ เป็นกับดักก็ได้ ให้เติมลาวาลงไปครับ เอาวันนี้ผมจะมาสอนสร้างหลายอย่างนะครับ ก็ดูดูกันไปนะครับ จะเป็นลาวาติดไฟนะครับ คือมันจะติดไฟนั่นเอง นะครับ วันนี้ผมมาสอนสร้างกับดักเยอะๆ มากมายหลายอันนะครับ ผมจะ สอนเยอะครับ สอนเยอะๆเลยครับ ครับ ต่อไปครับวิธีครับ เอา อ่าให้ประดับตกแต่งนะครับ จะเป็นยังไงก็ได้ ผมขอเป็นอย่างนี้ ทำแบบผมก็ได้ครับ นี่ครับ คือเหมือนเราบอกให้รู้ว่า ระวัง ธนูออกมา อ่าเดี๋ยวผมทำแบบนี้ดีกว่า ให้เขารู้ครับ ระวังธนูเพลิงออกมาครับ เราเกียนครับพอเพื่อเราได้ ที่ทำให้มองเห็นนะครับ เราเดินมาครับกดชิปเล่น มาก็กดตรงนี้ครับนี่เขาเรียกว่าเกียน นะครับเนียนอีกอีก ครับเตือนแล้วไม่เชื่อนะครับ ต่อไปไปครับเป็นกับดักที่แสนจะง่ายมากนะครับ ผมเชื่อว่าใครๆว่าทำได้ครับ กับดักนี้นะครับ ที เอ็น ที ครับ เทียมบล็อกทรายนะครับเป็นบล็อก ทรายปกติ แล้วก็ ที เอ็น ที แล้วก็ ประตูเหล็กนะครับประตูเหล็ก เป็นเหล็กนะครับ โปรโมชั่นเป็นเหล็กครับขุดบล็อกตรงนี้ไปครับ สอง สาม ให้มันทะลุแบบนี้ครับ พอเพื่อนเราเดินผ่านไปครับ เอ้ย นะครับ อ่าทำให้ดูใหม่ ติดบักแสงเลย โอเค ลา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  เดี๋ยว เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ อ่านี่มีอะไรอ่ะ เออมันหลอก แบบนี้ครับ กับดักที่แท้จริง เหมาะไปสร้างกับพื้นดินทรายนะครับ โอ้ อ่ะแบบเรา แบบเราอยู่แบบนี้ เฮ้อ อันนี้คือผีบ้าครับ คือใครๆก็มองเห็นน่ะ ครับ เดี๋ยว ไปต่อกัน ครับกลับมาแล้วครับ คือวันนี้สอนทีเดียวครับ กับดักต่อไป กับดักต้นไม้ครับ ผมว่าใครๆทำได้ หรือไปทำเล่นนะครับ ขอปลูกต้นไม้ก่อนดิ เดี๋ยวต้นไม้ต้นโอ๊กนะครับ ต้นอะไรก็ได้ ทำให้ต้นไม้โตนะครับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่ะบดมิว อันนี้จะอันนี้น่าทำได้ภาคสิบสามขึ้นไปนะครับ คุณไปครับ คือใส่ทีนทีมั่วนะครับ คือผมขี้เกียจใส่แล้ว อะไรอะ บล็อกอะไรก็ได้ครับ ตัวนี้ โตน นี่ สโตน ค่อยปิดครับ อันนี้คือ fail ครับ F E L L ครับ อันนี้คือ fail ผมลืมเนี่ยท่านผู้ชม เออ เออ ผมมีวิธีหนึ่งครับ ผมจะมาสอนเกี่ยวกับทำให้ ที เอ็น ที ระเบิดก่อนนะครับ เผื่อท่านใดไม่รู้นะครับ ว่า ที เอ็น ที จะระเบิดได้ เฉพาะแบบไหนบ้างนะครับ <coughs> แบบนี้ครับ อันนี้ครับ อยู่ด้านล่าง ที เอ็น ที ด้านบน What the fuck เมื่อกี้ก็แม่งติด โอ๊ย มันเป็นไรวะ อ๋อ นี่ครับ แบบนี้ครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ลืมลืมโทษโทษโทษครับ นะครับ redstone torch ครับ ที เอ็น ที ครับ โอเคครับ ต่อไปครับ ขอเดี๋ยว redstone torch สองอัน นะครับ ที เอ็น ที ครับ รีเวอร์ครับ เตรียมตัวครับ โอเคครับ โอ้ไร้สาระมากแล้วครับ วันนี้อาจริงจังแล้ว ผมจะสอนทำอะไรวะ อ๋อ กระโดดสูงครับ วิธีฆ่าตัวตายครับ ล้อเล่น มันเป็นวิธีทำให้เรากระโดดสูงครับ ครับทำสี่คูณสี่ก่อนนะครับ ทำเป็นรูปกากบาทอะนะครับ อันนี้คือแบบไม่แรงนะครับ ก็ทำแบบนี้ครับ เลสโตนล้อมรอบ อันนี้เป็นวิธีของผมครับ ทุบหนึ่งอันครับ จะใช้อะไรก็ได้ครับนี่ก็ได้ แล้วเราก็ see you again ตูมครับ วิธีการทำให้เรากระโดดสูงครับไอ้ยะ เป็นไงล่ะครับ ไอเดียนี้ กระโดดสูงพอสมควรนะครับ มันก็หาเรื่องตายได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดี สวีดัตครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอบอกครับ ผมจะพยายามแคสเกมทุกวันนะครับพอจะจะพยายามแคสทุกวันนะครับ เพื่อไม่ให้ช่องมันดูเหงาไปนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันในครั้งหน้า สวัสดีครับ อันนี้ไปจริงๆแล้วครับบาย